นุกอ่ะ อ๋อต้องแกล้งกันด้วยใช่ไหม แห่ดิ จะแห่ยัง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ใต้ตึกคณะวิทยาการจัดการครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม standby พร้อมเล่นดนตรีเพื่อโชว์การแสดงเดี่ยวเปิงมางให้กับแขกจากมรพ อุดรธานี แล้วก็มรพจอมบึง แล้วก็มรพกาญจนบุรีครับ
แล้วก็สปปลาว
แล้วก็ ใช่แล้วครับ ต่างประเทศด้วยคือประเทศลาวนั่นเอง งั้นเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า เทคนิคการตีของผมเป็นยังไง มาดูการละเล่นของชาวมอญดีกว่าว่าเขาเล่นยังไง นั่นคือเปิงมางครับ
น้องหนาว
จบกันไปแล้วนะคะกับการแสดงเปิงมางนะคะเป็นอย่าเพิ่งลงนะคะเราจะขอสัมภาษณ์ ผู้แสดงนิดหนึ่งนะคะ คน ค่ะก็เป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะคะที่เรารอคอยกัน ชุดการแสดงนี้หาชมที่ไหนไม่ได้นะคะค่ะเราจะมาสอบถามกับเจ้าตัวเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าตัว ค่ะเริ่มเล่นหรือว่าการแสดงเนี้ยเหมือนสื่อถึงอะไรคะเพลงแบบเนี้ยค่ะคือการแสดงทั่วไปหรือเป็นยังไงอย่างเงี้ย
คือ เป็นความสนุกสนานนะครับของแบบ พวกแบบ เครื่องมอญพวกคนชาวมอญครับแบบเป็นการละเล่นเป็นการแบบเพื่อความสนุกสนานครับ โวยแกครับ
แต่ที่เราเห็นแบบเขาตีเนี้ยดูข้างบนอาจจะไม่เหนื่อยนะคะแต่ว่าถ้าลองตีเองแล้วไม่ <laughs> นิดนึงก็รอบนึงก็เหนื่อยแล้วค่ะหมุนเอวก็เหนื่อยแล้วอะ จริงๆนะคะคือเราเห็นแบบบนเวทีนี้อาจจะเป็นแบบ ไม่อะไรมากแต่ว่าเมื่อถึงสัมผัสแล้วหอบจริงๆค่ะ แล้ว ชอบใช่ไหมคะเครื่องดนตรีเครื่องแบบนี้ค่ะคือลองเล่นจากเริ่มต้นจากเครื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วสมมุติว่าคนที่สนใจเนี่ยถ้าจะเริ่มเล่นเนี่ย เล่นเริ่มต้องเริ่มจาก ฝึกยังไงก่อนล่ะคะเปิงมาง
ก็ถ้าจะเริ่มเล่นนะครับก็ ผมว่าตีจังหวะก่อนดีกว่าถ้าจังหวะเราได้เครื่องดนตรีเราก็ได้จังหวะเช่นแบบชิงฉาบนะครับเราต้องเป็นจังหวะมันก่อนพื้นฐานคือจังหวะนี่คือสิ่งสำคัญครับก่อนที่เราจะเล่นแบบ พวกเครื่องดนตรีพวกอะไรเงี้ยต้องเป็นจังหวะก่อน ครับแล้วค่อยแบบฝึกค่อยๆแบบพัฒนาไปเรื่อยๆชิ้นดนตรีถ้าเราชอบเครื่องหนังอย่างเช่นกลองชอบเครื่องสายเช่นแบบซอด้วงซออู้อะไรประมาณเนี้ยเราก็ฝึกฝนไปได้ครับถ้าเราแบบแน่นจังหวะเป็นจังหวะแล้ว
อ๋อที่แน่ๆก็คือใจต้องรักเครื่องดนตรีด้วยนะคะถ้าสำหรับคนที่สนใจก็สอบถามเมื่อเขาลงไปบนเวทีได้นะคะแต่ตอนนี้หอบอยู่ใช่ไหมคะคนนี้
ใช่เหนื่อยครับเหนื่อยหอบ
แล้วฝึกซ้อมนานไหมคะการแสดงชุดนี้ค่ะ
ก็ จริงๆเป็นมาแล้วครับเป็นแบบเปิงมางเป็นตั้งแต่ตอนอยู่ม.4 ครับผมนี่คือที่ฝึกครั้งแรกเปิงมางนี่ครับเป็นแต่ม.4 แต่ว่า ถ้าคลุกคลีอยู่กับดนตรีไทยนี่ก็ตั้งแต่อยู่ป.5 ครับ คือพยายาม จะออกห่างครับพยายามจะออกห่างตัวเองก็เรียนนิเทศ คือชอบนิเทศศาสตร์ด้วยแล้วก็แบบ คือกิจกรรมยามว่างผมก็ชอบดนตรีด้วยชอบ
หาตัวตนตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าอย่าลืมอย่าเพิ่งนะคะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะ พอดีว่านี่มายาวแล้วค่ะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะแนะนำตัวกับตำแหน่งที่เคยได้มาในปีที่แล้วค่ะ
อ๋อครับก็ ชื่อ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับชื่อนายเรืองยศ โย
อุ๊ยมีคนสนใจแล้วค่ะ
ชื่อนายเรืองยศโยภักดิ์นะครับก็ ปีที่แล้วก็ได้ตำแหน่ง Star of PBRU 2012 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ก็คือความสามารถล้วนๆค่ะหน้าตาอาจจะไม่กินใจกรรมการนะคะแต่ความสามารถนะคะกินใจกรรมการได้ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดเปิงมางด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ